สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ร่วมกันศึกษาอนุรักษ์เก็บสะสมพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังของประเทศไทยนะครับวันนี้ผมสาระพระเครื่องครับเอา พระที่ หลายท่าน ไม่รู้ว่าเป็นของที่ไหนนะครับนี่ครับ พระสมเด็จเนี่ยก็สมเด็จเหมือนกันทุกที่เนาะ ก็คือจะเป็นพระด้านหน้านะครับประทับนั่งบนฐานสามชั้นนะครับแล้วก็ด้านหลังเรียบ อย่างเงี้ยครับเราก็จะแบบ วายวัดไหนวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะ ชอบไปถามในกลุ่มต่างๆนะครับเผื่อจะมีฟุกๆว่าเป็นของที่ไหนนะครับ สำหรับ ใครที่มีพิมพ์เหมือนอย่างนี้หรือว่าได้ดูแล้วก็แบบเฮ้ยพิมพ์นี้คุ้นๆนะเหมือนเรามีนะหยิบมาเลยครับหยิบมาดูได้เลยครับ ก็สำหรับองค์นี้นะครับก็ขอเฉลยนะเป็นของหลวงพ่อเต่าวัดน้ำพุนะครับ จังหวัดอ่างทองนะครับ ซึ่งหลวงพ่อเต่าวัดน้ำพุเนี่ย เอ่อเป็นครูบาอาจารย์ที่ผมก็นับถือมากนะครับท่านหนึ่งนะครับเพราะว่า ท่านเป็น พระหมอนะครับคือเรื่องโรคภัยไข้เจ็บอะไรอย่างนี้ครับคนมักจะไปหาท่านไปขอให้ท่านช่วยนะครับ ซึ่ง มีเรื่องเล่านะครับเกี่ยวกับหลวงพ่อเต่าวัดน้ำพุเยอะแยะมากมายนะครับเกี่ยวกับประสบการณ์แล้วก็ การบารมีของท่านที่ช่วยเหลือคนนะครับ ท่านเชื่อกันว่านะครับ ครูบาอาจารย์ของท่านนะครับก็คือหลวงปู่เดินหนนะครับ ซึ่งเป็น ผู้เปิดโลกหลังความตายนะครับแล้วก็ ท่านเนี่ย สามารถเสก อธิษฐานรูปถ่ายของท่านเนี่ยนะครับที่วัดเอ๊ะรูปถ่ายไหมรูปของท่านแล้วกันรูปของท่านที่วัดเนี่ยครับแล้วก็คนน่ะถ้าหากว่าท่านไม่อยู่ติดกิจนิมนต์ที่อื่นนะก็ไปขอพรที่รูปของท่านก็ได้นะครับแล้วก็ยังมีเรื่องราวหลังความตายมากมายท่านรู้วาระของตัวเอง รู้เรื่องราวต่างๆนะครับแล้วก็ มีเรื่องราวมากมายนะครับที่เกิดขึ้นนะครับซึ่ง มีสิ่งหนึ่งที่ปรากฏในพระเครื่องของท่านนะครับซึ่งซึ่งสร้างความ ซึ่งทำให้เราเล่นหาเก็บสะสมได้ง่ายแล้วก็เป็นความเข้มขลังเป็นวิชาของตัวท่านเองนะครับเป็นเอกลักษณ์นะครับ ซึ่งก็ไม่ค่อยเจอในพระเครื่ององค์ไหนนะครับ ถ้าหากว่าดูที่พระของท่านเนี่ยครับจะเห็นว่า ผิวเนี่ยจะออก อม เรียกอะไรครับอม แดงๆชมพูชมพูนะครับบางองค์ก็มาเป็นคราบเลยนะครับเพราะว่า ท่านน่ะจะ บ้วนน้ำหมากใส่พระด้วยนะครับก็คือหมายถึงว่า คงอารมณ์ว่าหมากของท่านมี มีอิทธิฤทธิ์มงคลอะไรสักอย่างด้วยนะครับเข้มขลังด้วยนะครับแล้วก็ มักจะมีการผสมปรอทนะครับเพราะว่าท่านสำเร็จวิชาซัดปรอทซึ่งสองวิชานี้ก็เป็น วิชาเกี่ยวกับการ รักษาคุ้มครองอย่างนี้อยู่แล้วนะครับเรามาลองดูแล้วกันเนาะ เนื้อก็จะองค์พระก็จะเนี่ยครับมันจะมีคราบน้ำหมาก อยู่ในซอกอยู่ในอะไรอย่างเงี้ยครับ คือมากบ้างน้อยบ้างเข้มบ้างอ่อนบ้างแต่ก็ต้องมีให้เห็นนะครับ นะครับ แล้วก็ที่เห็นเนี่ยครับเป็นจุดๆวาววับวาววับอยู่เนี่ยครับ อันนี้ก็คือปรอทซึ่งเป็นวิชาซัดปรอทของท่านนะครับวิชาซัดปรอทส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับ การรักษาโรคนะครับเนี่ยครับ เพราะปรอทขึ้นชื่อเรื่องการ กินของ ไม่ดีนะครับ นี้แต่องค์นี้นี่คือเนื้อพระเนื้อจัดมากนะครับ เนื้อจัดจริงๆนะก็เลย ก็เลยเอามาเป็นตัวอย่างที่ดูง่ายนะครับแล้วก็มีองค์ที่เนื้ออ่อนกว่านี้ก็มีนะครับไม่ไม่จำเป็นต้องเนื้อจัดอย่างนี้นะครับ นี่ครับส่องไปตรงไหนก็จะเจอเม็ดๆอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งก็จะ ไม่เล่นสับสนผิดวัดกันนะครับนี่เต็มเลยนะครับองค์นี้ องค์นี้จัดเป็นพระที่ดูง่ายนะครับพระของท่านสร้างมาหลายรุ่นหลายปีนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็อย่าสับสนนะครับ ถ้าใครมองหาพระที่ เขาเรียกอะไรครับพระที่มี พุทธคุณก็ได้ครับพระที่มีพุทธคุณ ในการรักษาโรคหรือว่า แก้โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยผมว่าหลวงพ่อเต่าวัดน้ำพุเนี่ย ก็เป็นอีกครูบาอาจารย์อีกองค์หนึ่งที่ น่ามาหามา อาราธนาคุ้มครองดูนะครับ ก็ในช่วงยุคที่โควิดระบาดอย่างนี้ก็ ผมเอาพระรักษาโรคมาให้ชมกันนะครับก็ น่าจะเป็นอีกทางเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่ปัจจุบันก็ราคาหลัก พันนิดๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับหลักพันต้นๆนะครับพันต้นๆ ก็ยังไม่ได้แพงมากเท่าไหร่นะครับถ้าใคร อยากได้ไปครอบครองนะครับซึ่งผมเข้าใจว่าพระของท่านมีหลายรุ่นนะ ก็อาจจะมีรุ่นที่ราคาถูกกว่านี้นะครับซึ่งต้อง ยอมรับเลยว่าผมไม่ใช่สายตรงผมก็เลยไม่รู้ว่ามีรุ่นไหนอะไรยังไงบ้างนะครับลองเข้าไป ชมตามกลุ่มต่างๆที่ที่มีพี่ๆสายตรงให้ข้อมูลให้ความรู้ผมว่าน่าจะ น่าจะได้ข้อมูลที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับผมเอาข้อมูลคร่าวๆมาให้ฟังนะครับก็สำหรับวันนี้ผมศาลาพระเครื่องก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับกับพระลึกลับ ซึ่งก็คือหลวงพ่อเต่าวัดน้ำพุนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ